ก็จะเป็นขั้นตอนการเตรียมต้นกล้านะครับสำหรับเอามาใส่ในรถดำนา การเตรียมต้นกล้าเนี่ยเราก็จะเอาเมล็ดข้าวเปลือกเนี่ยเมล็ดพันธุ์เราเนี่ย ไปแช่น้ำไว้หนึ่งคืนนะครับหลังจากนั้นนะครับก็จะมีในส่วนของการเตรียมกระบะเพาะกล้านะครับซึ่งตอนนี้เราก็จะใช้เครื่องที่สามารถที่จะนำแกลบดำขี้เถ้าแกลบดำเนี่ยใส่เข้าไปในถาด นะครับแล้วก็ ตัวเครื่องเองเนี่ยจะทำหน้าที่โรยเมล็ดข้าวที่เราแช่น้ำไว้หนึ่งคืนเนี่ยลงไปให้ในถาดอย่างสม่ำเสมอนะครับหลังจากที่เราโรยเมล็ดข้าวลงไปในถาดเพาะแล้วเนี่ยเราก็จะเอาไปบ่มนะครับโดยที่เอาผ้าใบคลุมนะครับประมาณ สองถึงสาม คืนนะครับให้เม็ดข้าวเนี่ยมันรากมันงอกออกมาหลังจากนั้นพอรากเมล็ดข้าวงอกมาแล้วเราจะย้ายกระบะ เพาะกล้าตัวนี้ลงไปแช่น้ำในแปลงนา นะครับเพื่อให้ข้าวมันงอกขึ้นมาแล้วก็มีการแพร่ขยายของรากให้มันยึดเกาะกันแน่นหลังจากนั้นนะครับ เราก็จะทำการ ย้ายต้นกล้าซึ่งต้นกล้าตอนนี้มันจะติดกันเป็นแผ่นนะครับคล้ายๆแผ่นเป็นเป็นพรมนะครับเราก็ม้วนออกมานะครับ เพื่อที่จะเตรียมเอามาใส่ในรถดำนา
นี่เป็นขั้นตอนแรกของการเพาะกล้านะครับเนาะคือคือข้าวเปลือกที่เราได้มาเราเอามาเป็นข้าวพันธุ์นะครับเนาะคือเก็บมาจากฤดูที่แล้วเนาะเกี่ยวมาแล้วก็เอาไปอบนะครับเนาะอบแล้วก็เก็บไว้ในส่วนนี้คือมันมันจะไม่ดีทั้งหมดนะครับเนาะคือเราจะต้องเอามาคัดเมล็ดที่เสียออกไปนะครับเนาะเพราะว่ามันจะมีเมล็ดที่ดีเมล็ดที่เสียเราต้องต้องคัดออกไปโดยการที่ วิถีภูมิปัญญาของชาวนา ก็ส่งต่อกันมาถึงปัจจุบันนะครับเนาะ <laughs> ก็คือเราจะเอาไปแช่ในน้ำครับเพราะว่าถ้าเมล็ดดีมันจะมีเมล็ดข้างในของเปลือกของข้าวเปลือกเนาะมันจะจมลงน้ำครับแล้วก็เมล็ดที่เสียเนี่ยมันมันจะลอยขึ้นมาคือมันไม่มีไม่มีเชื้อพันธุ์อยู่ข้างในมันก็จะลอยขึ้นมาแล้วก็เราก็จะตักเอาไอ้ตัวที่เสียเนี่ยออกไปแล้วเหลือแต่ตัวที่ดีๆครับเมล็ดที่ดีๆไปแช่ในน้ำสองคืนแล้วก็ไปบ่มบนบกอีกหนึ่งคืนมันถึงจะงอกครับผม หลังจากที่เราแช่น้ำเสร็จแล้วเนาะ มันก็จะคนไอตัวที่ลอยเนี่ยคือข้าวที่เสียมันจะมีแต่เปลือกครับเนี่ย มันเป็นแค่เปลือกเฉยๆครับมันไม่มีเชื้อพันธุ์ข้างในเนาะเราก็จะเอาทิ้งครับเนาะ ครับมันก็จะเหลือแต่ข้าวที่ดีอยู่ก้นเปนะครับเนาะคืออันนี้คือตัวที่ดีครับตรงนี้ครับ นี่คือมันจะมีเมล็ดข้างในครับ เราจะเอาไปแช่น้ำอีกสองคืนครับเนาะแล้วก็ เอาไปบ่ม บ่มในผ้าเต็นท์ครับให้มันเกิดความร้อนเพื่อที่จะให้งอกอีกคืนนึงถึงจะเอาไปใส่ ใส่เครื่องโรยแล้วก็เพาะเริ่มเพาะแล้วครับอันนี้นะครับเนาะเราก็จะตักใส่กระสอบไว้ครับ อันนี้ก็จะเอาไอ้ตัวนี้ไปใส่ ใส่กระสอบไว้เนาะ มัดเสร็จแล้วก็เอาไปแช่ครับผม ก็ เอาไปแช่ในถังเลยครับ ขั้นตอนต่อไปคือ เมล็ดข้าวที่เราได้มาเราจะเอามาลงถาดกล้าแล้วครับแต่ว่าก่อนจะลงถาดกล้าเราก็จะเตรียมแกบดำเนาะเตรียมแกบดำไว้ก่อนเพื่อที่จะเอารองก้นถาดแล้วก็พรมน้ำให้ชุ่มถึงจะเอาเมล็ดกล้าโรยอีกทีแล้วก็ใช้แกบดำนี่กลบอีกทีหนึ่งครับผมตัวนี้เป็นแกบดำเพียวๆเลยครับล้วนๆเลยไม่ไม่ได้ผสมอะไรครับผมใช้ตัวนี้เป็นการเพาะกล้าเพราะว่ารากของกล้าจะจะวิ่งได้ดีแล้วก็มีสารอาหารครบครับผม ครับนี่คือการใส่แกบดำรองก้นถาดเนาะก็อุปกรณ์ก็ก็ถาดนะแล้วก็ไม้ก็หาได้ทั่วไปแต่แถวแถวบ้านนะครับเนาะก็ไม้ไผ่ทั่วไปนะครับแล้วก็ ขึ้นมาแล้วก็ปาดปาดให้มันเท่ากับขอบเนาะ ขอบถาด แล้วก็ เอาเรียงเรียงไว้ครับ ไม่ต้องกดครับเดี๋ยวเวลาลดน้ำมันจะลดระดับไปเองนะครับเนาะ มันจะแน่นลงของมันเองได้ระดับของมันเอง ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ถ้าใช้ปุ๋ยด้วยมัน แกบดำมันจะเค็มแล้วก็มันจะเน่าครับเวลากล้าลงแล้วมันจะเน่าไปด้วยครับวันหนึ่งเราจะปลูกได้ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย ถาดครับ สองร้อยถึงสามร้อย ถาดก็ประมาณ ห้าสิบโลเนาะก็บวกลบก็ไปตามนั้นนะครับผม ใส่แกบดำเสร็จแล้วเนาะในถาดเสร็จแล้วเราก็จะถึงเวลาขั้นตอนของการพรมน้ำให้ชุ่มเนาะเพื่อที่จะให้เมล็ดข้าวได้งอก โดยอาศัยน้ำเนาะเราก็จะเอาถาดนะครับถาดกล้าอีกอันหนึ่งที่ไม่ไม่ได้ใส่นะเราจะเอามาวางไว้ข้างบนแบบนี้เนาะแล้วเราก็จะเอาน้ำพ่นลงไปในนี้ครับเอาเอาจนชุ่มทุกชั้นเลยนะครับทุกชั้นเลยเพราะว่าน้ำมันจะค่อยๆซึมไปครับเราจะใช้ตัวเนี้ย ตัวนี้ที่มันชุ่มแล้วนะเราไปวางในรางรางเพาะครับรางเพาะแล้วก็เราจะเริ่มโรยกล้าแล้วครับ เราก็จะได้ในลักษณะนี้นะครับเนาะคือแกบดำตัวเนี้ยมันจะลดระดับลงไปคือมันจะแน่นไปนะครับเนาะก็จะอยู่ในลักษณะนี้เลยครับ เราก็เอามาเรียงเรียงในในรางเพาะนะครับเนาะก็แล้วแต่ครับเกษตรกรบางท่านก็จะมี สิบห้า ยี่สิบ ถาดก็แล้วแต่ครับผมเมื่อก่อนเนาะชาวนาเขาจะใช้มือใช้มือโรยโรยแบบนี้นะครับ โรยกว่ามันจะเต็มสิบถาดนี่มันจะใช้เวลานานนะครับเนาะตอนนี้มีเป็นเครื่องโรยกล้าครับคือตัวนี้ครับเครื่องโรยกล้ามันจะจะย่นระยะเวลาในการ ทำในขั้นตอนนี้ครับผม เครื่องโรยกล้าเทลงไปครับ เมล็ดกล้าพร้อมแล้วครับเนาะแล้วก็ถาดพร้อมแล้วก็เราจะเริ่มโรยแล้วครับไอ้ตัวนี้ ไอ้ตัวนี้เกษตรกรบางท่านก็สองรอบเนาะสองรอบหรือสามรอบก็แล้วแต่นะครับเนาะแล้วแต่ความความหนาแน่นของของกล้าข้าวที่เราจะเอาออกเนาะสำหรับผมแล้วผมเอาสามรอบนะครับ เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเราเราเราโรยเลยครับ ตัวโรยนี่มันจะใช้ ใช้เวลาน้อยนะครับจะย่นระยะในการโรยครับผม ถ้าใช้มือก็นานครับผม เราโรยข้าวเสร็จแล้วนะครับเนาะก็ไปเอาแกบดำมาก็ถึงขั้นตอนที่จะเราจะกบเมล็ดกล้าแล้วเนาะเพื่อที่จะเอาไปบ่มต่อไปครับถ้าถ้าเราทิ้งไว้นานเดี๋ยวมันมันจะแห้งครับมันจะหมดความชุ่มชื้นเนาะ ปกติก็เกษตรกรบางท่านเขาจะใช้ตะหิงครับใช้ตะหิงหรือใช้ตะกร้านะครับในการที่จะโรยโรยเพื่อที่ จะร่อนมันให้ละเอียด ครับแล้วก็ แล้วก็กล้าจะได้ออกสม่ำเสมอเนาะแต่สำหรับผมนี่ผมจะ ผมจะเกลี่ยเลยครับเพราะว่าเพาะเยอะก็ต้องใช้มือไปเลยครับผม ไม่ต้องโกรธครับเกลี่ยเกลี่ยให้มัน เกลี่ยให้มันปิดปิดครบทุกส่วนพอครับเกลี่ยให้มันทั่วทั่วถาดครับ กล้าเมื่อเราบ่มเสร็จเราม้วนออกมามัน มันจะเป็นแผ่นครับมันจะไม่แตกครับเพราะว่าแกบดำนี่มันมันจะมันยึดรากไว้ครับตรงนี้ใช้ยึดรากไว้รากของกล้าที่จะออกมา ก็ประมาณนี้ครับผม เราก็จะเอาเอาถาดที่เราเพาะเนี่ยไป เอาไปบ่มไว้อีกสองคืนครับเพื่อให้เกิดความร้อนเนาะเกิดความร้อนแล้วก็กล้าข้าวจะได้งอกเนาะครับเนาะ ก็อย่าอย่าเอาสูงนะสำหรับบางเกษตรกรบางท่านก็เอายี่สิบถาดครับตั้งละยี่สิบถาดแต่สำหรับผมผมเอาสิบห้าถาดครับ เพราะว่าเวลาสองคืนแล้วมันงอกมันดันมันสามารถทำให้ล้มได้เลยครับแรงแรงดันมันจะสูงครับ เวลาที่เราเอามาตั้งก็ คือเคล็ดลับคือ เราจะต้องให้ให้ขอบมันเสมอกันนะครับเพราะว่ามันจะมีศัตรูพืชนะครับเช่นหนูเช่นนกอะไรเข้ามากุ้ยด้านข้างครับเพราะฉะนั้นเราเราจะให้มันตั้ง ตั้งเบียดชิดกันเลยครับผม หลังจากนั้นที่เรามาตั้งเสร็จปุ๊บเราก็จะเอา เอาถาดถาดของแกบดำที่เราใส่ไว้แล้วรดน้ำให้ชุ่มนะครับเนาะ ประมาณสักสองถาดครับ เอาปิดหน้าไว้ครับผมเนาะเพราะว่าความชุ่มชื้นของน้ำข้างบนจะรักษาถาดข้างบนสุดไว้ครับ แล้วก็ช่วยกันกดกดไว้เนาะช่วยกันกดไว้ไม่ให้มันล้มครับผมตัวนี้นะครับเนาะหลังจากนั้นเราก็จะเอาเอาผ้ายางหรือผ้าอะไรมาคลุมไว้อีกทีหนึ่งครับเอาไว้สองคืนครับผม หลังจากสองคืนเสร็จแล้วเราก็จะเอาออกเอาออกไปไปวางไว้ในนาที่เราปั่นปั่นทิ้งไว้เนาะที่เราไถทิ้งไว้ไถเละนะครับเนาะแต่ว่าเวลาเอาลงเคล็ดลับคือต้องต้องเอาลงตอนเย็นนะครับผมเพราะว่ากล้าที่งอกออกมาใหม่ๆมันยังขาวอยู่ครับมันเดี๋ยวมันจะร้อนมันจะไหม้ครับผมมันต้องเอาลงตอนเย็นที่ ที่แสงไม่ค่อยมีแล้วครับ สิบห้าวันก็จะได้ประมาณนี้ครับเพื่อที่จะจะม้วนเพื่อที่จะเอาไปใส่รถปลูกปลูกต่อไปครับ การม้วนกล้าเพื่อจะม้วนยังไง <laughs> ไม่ให้มันแตกครับก็การปล่อยน้ำออกไปไม่ให้ไม่ให้มันได้น้ำแบบนี้นะมันจะทำให้ม้วนง่ายถาดปลูกข้าวมันเปียกปุ๊บ แกบดำมันจะมันจะเปียกมันจะยุ่ยครับเพราะมันละเอียด แต่ว่าเวลาถ้ามันแห้งปุ๊บมันจะติดติดกันด้วยรากครับเดี๋ยววิธีการม้วนก็ ก็เดี๋ยวผมจะม้วนให้ดูสักอันหนึ่งเนาะ เราก็จะดึงดึงออกมาก่อนรากมันติดอยู่ตรงดินเพราะมันมันจะมีรูถาดเพาะกล้าเนาะมันจะมีรูแล้วก็ น้ำมันจะเข้าตรงนี้รากก็จะมาดูดอยู่ตรงนี้เนาะ ให้เวลาเราม้วนเราก็ต้องดึงออกมาก่อนแล้วค่อยๆม้วนม้วนแบบนี้ ม้วนแบบนี้รากรากมันจะดึงแกบดำไว้หมดเลย แบบนี้ครับแล้วก็เราก็จะเอาไปใส่รถปลูก เพื่อที่รถปลูกก็จะจะเอาไปปลูกต่อไปครับประมาณนี้เนาะ การปลูกก็เราก็จะเอาก้าลงลงมาวางวางแถวๆคันนานะเพื่อที่เวลารถปลูกไปเราจะได้เก็บใส่รถได้จะได้ไม่เสียเวลาที่เป็นส่วนสำคัญก็คือตัวนั้นด้านหลังตัวนี้ถาด ถาดวางก้าเนาะแล้วก็จะมีเข็มปลูกอะไรครับมีสกีมีแป้นแป้นคำสั่งครับประมาณนั้นครับ อย่างการการใส่ก้าเนาะเราเราม้วนมาแบบนี้เรา แล้วก็ใส่ใส่ลงไปนะครับใส่ลงไปตรงนี้เนาะแล้วก็ตัวนี้ถ้ามันไม่ถึงเข็มปุ๊บมันมันเวลาเราปลูกไปก้ามันก็จะไม่ออกครับถ้าก้าไม่ออกปุ๊บ มันก็จะทำให้ให้เราต้องกลับมาซ่อมอีกทีหนึ่งเราก็ต้องใส่ให้มันถึงถึงครับ ตัวนี้มันจะช่วยดันดึงให้ดันลง ขั้นตอนต่อไปก็จะเริ่มปลูกแล้วครับเราก็ทำตามคำสั่งที่มันจะมีแป้นคำสั่งอยู่ตรงนี้เนาะก็เป็นปักดำเดินหน้าปักดำได้เลยครับเซตค่าเดินหน้าปักดำได้เลยมันจะมีจังหวะจังหวะการเร่งของเครื่องครับก็คือเวลาถ้าหน้าดินเรียบๆดินดีๆก็ ไม่ไม่มีน้ำเนาะเราก็จะเร่งความเร็วได้ครับเพิ่มความเร็วไปเพื่อที่จะให้เกิดความเร็วเนาะแล้วก็มันก็จะปลูกไปได้สะดวกครับแต่ว่าถ้าเวลาที่มีน้ำเนี่ยเราเราก็จะลดความเร็วลงเนาะลดความเร็วลงเพื่อที่จะไม่ให้ก้ามันมันลอยเพราะว่าสกีตัวนี้จะไปปัดเนาะสกีมันจะไปปัดให้ก้าลอยขึ้น แล้วก็เราถึงถ้ากลับมาถึงหน้าดินอีกเราก็จะเร่งอีกก็ก็เอาตามสะดวกตามหน้างานของเราได้ครับ ลักษณะการปักดำเนาะมันก็จะเป็น คล้ายๆกับ กับพิมพ์ดีดสมัยเก่าเนาะเครื่องพิมพ์เพราะว่าเวลาใส่ก้าลงไปปุ๊บเข็มฉีกมันก็จะไล่ฉีกมันฉีกตรงตรงๆนะครับเนาะแต่ว่าแป้นตัวนี้จะทำหน้าที่เคลื่อนเคลื่อนย้ายครับเคลื่อนย้ายเหมือนพิมพ์ดีดไหลไปไหลไปเนาะไหลไปมันก็จะปักไหลไปปุ๊บเวลาถ้าไหลไหลถึงขั้นสุดแล้วปุ๊บมันมันจะดีดดีดตัวเองโดยใช้ตัวนี้ครับตัวนี้เนาะ ตัวนี้มันมันตัวนี้มันจะมันจะหมุนลงไปนะครับมันจะมีหนามหนามหนามเพื่อที่เกาะเกาะกับถาด เกาะกับรากรากของของกล้าข้าวเนาะแล้วมันก็จะดันลงไปเรื่อยๆครับดันลงไปเรื่อยๆแล้วก็แล้วก็มันก็จะปักเริ่มปักไปทีละแถวทีละแถวเหมือนเดิมครับพอสุดแถวก็จะดันอีกมันจะดันโดยอัตโนมัติเลยครับแบบนี้เนาะ
กระบวนการการใช้รถดำนานะครับ ตัวนี้จะเป็นเทคโนโลยีที่เราเอามาใช้กับแปลงสมาร์ทนาข้าวของเรา ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเราจะใช้แรงงานคน ตอนนี้ปัญหาเรื่องแรงงานคนเนี่ยหายากแล้วก็ค่าจ้างแพงนะครับ แล้วก็วิธีให้คนมาดำนาเนี่ย ในส่วนของ แถว ในการดำนาเนี่ยมันจะไม่ตรงนะครับ เพราะฉะนั้นเทคโนโลยีการใช้รถดำนาเข้ามาช่วยจะช่วยในเรื่องของลดต้นทุนในเรื่องของแรงงาน เพิ่มประสิทธิภาพในเรื่องของเอ่อเวลานะครับ แล้วก็ประสิทธิภาพในเรื่องของการปักดำนะครับ ต้นข้าวเนี่ยเรียงกันเป็นแถวเป็นแนวอย่างสวยงามนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเทคโนโลยีการเอารถดำนาเข้ามา ในการทำสมาร์ทนาข้าวครับ